สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์ขนมปังนะคะ ส่วนประกอบก็มีไข่นะคะ มีเนยเค็ม มีหมูหยองนะคะ มีปูอัด แล้วก็มีขนมปังนะคะ ถ้าไม่มีขนมปังก็ไม่ใช่ เอาเนยลงไปนะคะ เทไข่ลงไปนะคะ ใส่ปูลงไปนะคะ หมูหยอง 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 หมูหยองใส่ลงไป ใส่ขนมปังใส่ลงไป จากนั้นราดด้วยไข่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาพอใช้ได้นะคะ มารับประทานกันค่ะ